มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ขายดอกไม้ส่งลูกเรียนหมอนาน ห้า ปี หลอกแม่ว่าเรียนหมอค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า เมิร์ฟ โฟชเคิร์ต วัย ยี่สิบห้า ปี ชาวตุรกี ได้บอกกับกรูเซเรน โบชเคิร์ต แม่ของเธอวัย ห้าสิบเจ็ด ปีว่าเธอนั้นต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ในการชำระค่าใช้จ่ายขณะเรียนปริญญาที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในสหราชอาณาจักร แต่ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องที่ถูกสร้างขึ้น เพราะว่าเมิร์ฟเองไม่เคยเดินออกจากตุรกี และไม่มีพาสปอร์ต และเธอกลับใช้ชีวิตสุดหรูในอิสตันบูล แล้วก็ทำงานเป็นตัวแทนอสังหาริมทรัพย์แทนค่ะ ความลับดังกล่าวถูกเปิดเผย เมื่อสถานีโทรทัศน์ในท้องถิ่นได้ตัดสินใจที่จะทำข่าว แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของคุณแม่ที่เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจ และทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อครอบครัวของเธอ ทำให้ผู้คนต่างซาบซึ้งแล้วก็กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วค่ะ มีผู้คนมากมายต่างต้องการที่จะบริจาคช่วยเหลือตั้งแต่เรื่องของทุนการศึกษาของลูกสาว ไปจนถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆของเธอนะคะ แต่มีชาวเน็ตบางส่วนได้นำชื่อของเมิร์ฟ โบชเคิร์ชนะคะ ไปค้นหาในฐานข้อมูลนักศึกษาของออกฟอร์ดค่ะ ก่อนจะพบว่าไม่มีรายชื่อของเธอ สุดท้ายเมิร์ฟเองยอมรับออกมา แล้วก็สารภาพทั้งหมด บอกว่าฉันรู้สึกแย่มากเพราะว่าฉันทำให้แม่เสียใจ เธอกล่าวต่อว่าฉันสร้างเรื่องราวขึ้นมา ฉันทำให้ทุกคนเชื่อเรื่องนี้ รวมถึงตัวฉันเองด้วย ด้านกูเซเรนนะคะ คุณแม่ลูกสองได้เล่าเรื่องราวนี้ บอกว่าเธอนั้นหาเลี้ยงชีพด้วยการขายดอกไม้ใกล้กับสุสานในเมืองอันทาเคียมานานกว่า สิบ ปี แต่ด้วยการเงินของฐานะทางบ้านไม่ได้ดีมากนัก หากวันไหนที่สามีของเธอไม่มีคนจ้างทำงาน เธอก็ออกมาช่วยขายดอกไม้ ซึ่งเงินที่ได้มานั้นเธอเก็บเอาไว้เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายทางการศึกษาของลูกๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เงินจากการขายดอกไม้ก็ถูกนำมาเป็นค่าเทอมของลูกชายเธอเช่นเดียวกัน จนเขาเองเรียนจบมหาวิทยาลัย และได้ทำงานเป็นนายทหารชั้นประทวนในเมืองฮักการี คุณแม่กล่าวว่าเธอไม่เคยรู้สึกอาย ที่จะทำงานขายดอกไม้เลยแม้แต่น้อย เธอรักอาชีพนี้ เพราะการที่เธอสามารถทำอะไรด้วยตนเองได้มันสร้างความภาคภูมิใจให้กับเธอเป็นอย่างมากค่ะ ที่ผ่านมานั้นดอกไม้ที่เธอนำมาขายส่วนใหญ่เธอจะปลูกมาในสวนของตัวเอง บางครั้งเธอก็ออกเดินทางไปที่ภูเขาเพื่อเก็บดอกไม้มาขาย ส่วนสาเหตุที่เมิร์ฟโกหกแม่ บอกแม่ของเธอว่าอีกไม่นานนั้นเธอจะเป็นศัลยแพทย์แล้วก็ระบบประสาท หลังจากจบการศึกษาจากออกฟอร์ด เธอได้ให้เหตุผลว่าครั้งหนึ่งแม่ของฉันบอกว่า ถ้าฉันไม่ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดี เธอจะไม่ให้ฉันเรียนต่อ ซึ่งที่ผ่านมาแม่ของเธอได้ดิ้นรนมาทั้งชีวิต เพื่อให้ลูกๆมีชีวิตที่ดี เธอก็เลยไม่อยากให้ความพยายามของแม่สูญเปล่า แม้เธอจะเจอปัญหามากมายแต่เธอไม่เคยกีดกันพวกเราจากการศึกษา เธอได้กล่าวว่าเธอจะไม่หลอกแม่อีกแล้ว และจะให้เกียรติเธอมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ